One minute, this and that. The number of people we need to hire is 13. จำนวนของคนที่เราต้องจ้างคือ 13 คน A number of people have written about this subject. หลายคนเคยเขียนเกี่ยวกับเรื่องหรือหัวข้อนี้แล้ว เอ้า เฮ้ย ทำไม number เหมือนกันแล้วแปลไม่เหมือนกันอะนี่ก็เคยสับสนเหมือนกันค่ะ ดีที่ Google ช่วยชีวิตเราไว้ The number of บวกด้วย plural noun หมายถึงจำนวนตัวเลขของ และพอรวมกันแล้วจะถือว่าเป็น singular noun เพราะพูดถึงจำนวนพูดถึงตัวเลข ก็จะใช้กับ verb ที่เป็น singular verb is, was. For example, the number of Farang Angmor followers is rapidly increasing. The number of students in the class is 15. A number of บวกด้วย plural noun แปลได้ว่าหลายจำนวนมาก พอรวมกันแล้วจะถือว่าเป็น plural noun ใช้กับ plural verb เหมือนเวลาที่เราใช้ many, a lot of เราใช้เพื่อขยายว่าคำนามที่ตามมาเนี่ย มันมีเยอะเลยนะคะ มากมายเลยนะคะ For example, a number of employees are working from home at the moment. I hope it's helpful. And that's it for 1 minute. Bye!